วิธีสร้างรายได้จากหุ้นปีละ 1 ล้านบาท ฉบับแบบสไตล์ผู้หญิงที่ไม่มีเวลา ในคลิปนี้ครับมันจะเปิดเคล็ดลับ แล้วก็เปิดความกระจ่างทั้งหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องการสร้างรายได้จากตลาดหุ้นนะครับ ซึ่ง จะครอบคลุมนะครับตั้งแต่เรื่องที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกี่ยวกับนักลงทุนในตลาดหุ้น ข้อที่2ครับสร้างรายได้จากหุ้นปีละ 1 ล้านบาท เป็นไปได้จริงหรือเปล่า มั่นคงจริงไหม ต้องใช้ทุนเท่าไหร่ และสุดท้ายเราจะมาสรุปเป็นวิธีเคล็ดลับที่ทั้งเรียบง่ายและปลอดภัยนะครับ สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดเกี่ยวกับนักลงทุนหุ้นก็คือ ข้อแรกครับ เราจะต้องตามข่าวทุกวัน 2 ต้องติดตามข้อมูลหุ้นอย่างใกล้ชิด คือหยุดดูหุ้นไม่ได้เลย เฝ้าต้องหน้าจอตลอด และข้อสุดท้ายต้องคิดหรือว่าเรียนรู้เรื่องที่มันสลับและซับซ้อนมากๆ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเรามาลองดูกันนะครับ ความจริงก็คือนักลงทุนส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้กำไรครับ และยังขาดทุนอีกด้วย และคนที่ทำกำไรจากตลาดหุ้นได้จริง ๆ มีเพียงแค่ 4% เท่านั้นนะครับจากงานวิจัย วันนี้ผมขอยกตัวอย่างหนึ่งคนนะครับที่เป็นนักลงทุนที่หลายๆ คนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่านี่คือนักลงทุนจริง ๆ หรือเรามาดูเรื่องราวของคุณดอริส บัฟเฟตนะครับซึ่งเป็นนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นเหมือนกัน และประสบความสำเร็จได้ในแนวทางของตัวเอง เธอคือน้องสาวของวอร์เรน บัฟเฟตครับ และเธอเริ่มต้นลงทุนหุ้นที่ตัวเองเข้าใจและมีความมั่นใจ ซึ่งเธอเชื่อมั่นในพี่ชายเธอครับ เธอก็เลยลงทุนส่วนใหญ่กับหุ้น Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett นั่นเอง อย่าเพิ่งคิดว่าเธอโชคดีนะครับ เพราะว่าวันนั้น Warren Buffett ก็ยังไม่ใช่นักลงทุนระดับโลกเท่าวันนี้นะครับ แสดงว่าเธอต้องมีความตัดสินใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นในระดับหนึ่งนะครับ ข้อที่3ครับคือมองหุ้นเป็นธุรกิจ ข้อที่ 4 คือลงทุนระยะยาวและไม่ซื้อซื้อขายขายบ่อย และข้อที่ 5 มีการกระจายความเสี่ยงด้วย ในข้อมูลเธอบอกว่านอกจากหุ้นแล้วเธอยังมีอสังหาปล่อยเช่ามีที่ดินมีอะไรของเธอด้วยนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับก็เป็นอย่างที่เรารู้ๆกันเพราะว่าหุ้น Berkshire Hathaway ได้เติบโตมาเป็นจนทำให้โอ้โหมูลค่าของความมั่งคั่งของ Warren Buffett นะครับสูงที่สุดในโลกเลยอยู่ช่วงหนึ่งนะครับและเธอผู้ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นเปรียบเสมือนเป็นเจ้าของ Berkshire Hathaway ก็ได้รับ ผลตอบแทนตามไปด้วยนั่นเองครับแต่หลังจากที่เธอประสบความสำเร็จแล้ว เธอกลับใช้ชีวิตนะครับทุ่มเทไปกับงานการกุศลครับเธอบริจาคเงินมากกว่า 100 ล้านเหรียญ 100 ล้านเหรียญนะครับไปกับการกุศล และที่สำคัญยังก่อตั้งมูลนิธิ Sunshine Lady Foundation ซึ่งเป็นมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับสตรีนะครับเธอก็ลงแรงลงมือทำด้านนี้นั่นเอง และก็ใช้ชีวิตเพื่อการกุศลทำงานเพื่อสังคมจวบจนวันสุดท้ายของชีวิตนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของความสำเร็จของผู้หญิงที่เลือกมีชีวิตในแบบของตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และตัวเองชอบประสบความสำเร็จและมั่งคั่งจากตลาดหุ้นด้วยกลยุทธ์การลงทุนง่ายๆ แบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมาประยุกต์ใช้กับตลาดหุ้นไทย เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับโดยการเลือกธุรกิจที่เป็นที่รู้จักครับและเรารู้จักดี อันที่2ครับธุรกิจที่เราเป็นลูกค้าเขาแล้วเราชื่นชอบ และ3ครับควรจะเป็นธุรกิจที่อยู่คู่กับเมืองไทยมานาน และมีความจำเป็น ผมขอยกตัวอย่างเป็น1หุ้นนะครับที่มักจะยกตัวอย่างบ่อยๆ นั่นก็คือหุ้นปตทนั่นเองครับหุ้นปตทตัวนี้นะครับก็คือเครือปตททั้งหมดเพราะผมเชื่อว่าไม่มีใครคนไหนไม่รู้จักปตทครับข้อมูลกำไรและเงินปันผลของปตทเมื่อปีที่ผ่านมาครับกำไรของเขาทำไปได้อยู่ที่ 112,000 กว่าล้านบาทนะครับแล้วก็จ่ายออกมาเป็นเงินปันผลออกมาแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 70,000 ล้านบาทครับหรือ 69,455 ล้านบาทคิดเป็น 2 บาทต่อหุ้นครับหากว่าเราสะสมหุ้นปตทได้ครบ 500,000 หุ้นเมื่อไหร่รู้สึกเหมือนสะสมสแตมป์เซเว่นเลยนะฮะเราก็จะได้รับเงินปันผลปีละ 1 ล้านบาทนั่นเองครับถามว่าปตทหุ้นปตทมั่นคงมากแค่ไหนก็ต้องบอกว่า อันแรกครับเป็นธุรกิจที่มีกำไรสูงที่สุดในประเทศไทย ข้อที่2ครับมีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ข้อที่3ธุรกิจเป็นสินค้าจำเป็นด้วยนั่นก็คือพลังงานน้ำมันนั่นเองลองนึกภาพดูครับวันนี้เราขับรถไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วเด็กปั๊มบอกว่าพี่วันนี้น้ำมันหมดนะครับโอ้โหชีวิตพังเลยทีเดียวนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือมีพนักงานจำนวนมากหลายพันคนครับ ผมชอบจะยกตัวอย่างเป็นพนักงานหรือว่าคนที่ทำงานในองค์กรครับเพราะว่าคนที่ทำงานในปตทนะครับเขาจะรู้สึกว่ามีความมั่นคงมากๆเพราะฉะนั้นเราที่เป็นผู้ถือหุ้นซึ่งเป็นเปรียบเสมือนเจ้าของธุรกิจปตทก็ถือว่ามีความมั่นคงเทียบเท่ากันเลยนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัทปตทอัปเดตเมื่อเดือนตุลาคมปี 2567 ครับเราก็จะเห็นว่ากระทรวงการคลังถือมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับคิดเป็นสัดส่วนทั้งหมด 51.11% หรือถือหุ้นรวมกันประมาณ 14,590 ล้านหุ้นครับ เงินลองคูณดูนะครับว่าเขาจ่ายเงินปันผลปีละ2บาทเขาก็จะได้รับไปประมาณเกือบ 30,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับตัวกระทรวงการคลังในแค่เฉพาะปีเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวปีหน้าปตท.ทำกำไรได้ก็โอนเงินปันผลกลับคืนมาให้ใหม่นั่นเองครับและเราต้องใช้ทุนเท่าไหร่ล่ะเพื่อให้ได้เงิน จากตลาดหุ้นเป็นเงินปันผลปีละ1ล้านบาทนะครับก็ต้องบอกว่า5ปีที่ผ่านมาราคาหุ้นของปตท.จะอยู่ในช่วงที่22บาทถึง60บาทนั่นเองถ้าเราอยากจะซื้อหุ้นที่ 500,000 หุ้นสมมุติเรารอซื้อจังหวะราคาถูกๆหน่อยนะครับซื้อที่25บาทเราจะต้องใช้ทุนทั้งหมดนะครับ 12.5 ล้านบาทนั่นเองครับ แต่ข้อดีก็คือเราไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินครบ 12.5 ล้านบาทก่อนแต่เราสามารถเริ่มทยอยซื้อสะสมหุ้นปตท.ได้เริ่มต้นที่100หุ้นนั่นเองครับ สรุปวิธีการสร้างรายได้จากหุ้นปีละ1ล้านบาทฉบับแบบผู้หญิงที่ไม่มีเวลาครับข้อแรกเลยก็คือ การมองหุ้นเป็นธุรกิจ ข้อที่ 2 ครับคือการเลือกธุรกิจที่เรารู้จักชื่นชอบและเราเข้าใจ และข้อที่ 3 เราทยอยซื้อสะสมเพิ่มเรื่อยๆ เมื่อจังหวะช่วงราคาถูก แล้วถือเพื่อรับปันผลนั่นเองครับ ใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันในครั้งหน้านะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องหุ้นก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ inbox เข้ามาถามได้ หรือจะทาง Line แอดก็ได้นะครับ Line แอดครูออสตินครับ และเดี๋ยวเราไปพบกันในครั้งหน้าครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนนะครับ ผมครูออสตินสอนลงทุน สวัสดีครับ